สวัสดีชาว Akara Channel นะครับ คลิปนี้ครับเราจะมาพูดถึงประเด็นที่เกี่ยวข้องกับหนังเรื่อง Shang-Chi ครับ ซึ่งในเนื้อหาตอนนี้นะฮะมีการ spoil บางส่วนเล็กๆน้อยๆครับ ถ้าใครซีเรียสเนี่ยก็ไม่ควรจะมาดูคลิปนี้นะครับ กรุณาปิดคลิปนี้ไปได้เลยครับ ซึ่งก็เชื่อว่ามีหลายคนนะฮะได้ดูหนังเรื่องนี้แล้วครับ ซึ่งก็เห็นแฟนๆชาว Akara Channel หลายคนนะครับมาเม้นบอกกันว่าไปดูที่ไหนกันมาบ้างนะครับ บางคนก็อยู่ที่ไต้หวันนะฮะได้ดูหนังเรื่องนี้แล้ว บางคนก็อยู่ที่ประเทศฝรั่งเศส บางคนก็อยู่อเมริกาครับ ก็ได้มาแลกเปลี่ยนพูดคุยในประเด็นต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับ Shang-Chi ให้เราได้รู้สึกตื่นเต้นกันเลยทีเดียวนะฮะ ซึ่งผมก็ทำใจมาแล้วละฮะว่าหลบ spoil ไม่ได้จริงๆครับ เห็นเต็ม YouTube เลยนะฮะ เพราะฉะนั้นเนี่ยยังไงเนี่ยหนังมาเต็มๆเนี่ยก็ต้องไปดูอยู่แล้วครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยทำใจแล้วก็ยอมรับกับสิ่งที่เกิดขึ้นนะฮะ อีกประเด็นหนึ่งก็คือมีคนแนะนำว่าหนัง Shang-Chi เนี่ยควรจะดู IMAX ครับ เพราะว่ามันอาจจะแบบมันน่าจะดูยิ่งใหญ่แล้วก็ดูตื่นตาตื่นใจมากเลยทีเดียวครับ ซึ่งในประเด็นที่เราจะพูดถึงกันเนี่ยใครที่ดูหนังเรื่องนี้แล้วเนี่ยก็มีคำถามอยู่คำถามหนึ่งครับที่ถามมาเยอะเลยทีเดียวว่าทำไมหนัง Shang-Chi เนี่ยถึงไม่พูดถึงเรื่องราวในเหตุการณ์ของ Avengers EndGame รวมถึงผลกระทบที่เกิดจากการ Blip เลยครับ ซึ่งประเด็นตรงนี้นะฮะ Jonathan Schwartz เนี่ยหรือโปรดิวเซอร์ของหนังเรื่องนี้เนี่ยก็ได้ออกมาให้คำตอบกับพวกเราว่าเขาเนี่ยไม่อยากให้คนดูจมอยู่กับเรื่องราวในเหตุการณ์ของ EndGame ครับ เพราะว่าเรารู้กันอยู่แล้วว่าใน EndGame นะเกิดเหตุการณ์อะไรมาบ้างนะครับ และเขาก็มองว่ายังมีเรื่องราวอีกมากมายที่เราควรจะพูดถึงมัน และก็ต้องเดินหน้าต่อไปนั่นเองนะครับ ซึ่งทุกคนก็ต่างรู้กันอยู่แล้วว่าหนังเรื่อง Shang-Chi and the Legends of the Ten Rings เนี่ยนะฮะเกิดขึ้นหลังจากเรื่องราวใน Avengers EndGame นั่นเองครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเราควรที่จะ move on กันต่อไป แล้วก็เดินหน้าต่อไปครับว่าเรื่องราวอื่นๆ ที่มันควรจะเข้ามาสู่ลูกตาของเราเนี่ยควรจะมีอะไรที่แปลกใหม่ แล้วก็น่าตื่นเต้นอย่างหนังเรื่อง Shang-Chi เรื่องนี้นั่นเองครับ มีอีกประเด็นคำถามหนึ่งที่หลายๆ คนชอบถามกันมากเลยก็คือ แล้วเหล่า Avengers เนี่ยหายไปไหนครับทำไมไม่มาอยู่ในหนังเรื่อง Shang-Chi เลยนะฮะ ถ้าตอบกันแบบกวนๆเนี่ยก็บอกว่าเขาไม่ได้จ้างมาครับ มันไม่ใช่หนังรวมฮีโร่อย่าง Avengers ครับ มันเป็นหนังที่เราพูดคุยกันเกี่ยวกับเรื่องของ Shang-Chi และก็ปูทางตัวละครเท่านั้นเองนะฮะ นี่คือการตอบแบบกวนๆครับ แต่ถ้าเราจะตอบเป็นแบบแกะเชื่อมโยงนะฮะ ก็ตอบแบบง่ายๆก็คือ หลังจากเหตุการณ์ Avengers EndGame เนี่ยฮีโร่ของเราที่เราทราบกันดีก็คือ Iron Man หรือ Tony Stark แล้วก็ Black Widow หรือ Natasha Romanoff เนี่ยนะฮะ ซึ่งทั้งคู่เนี่ยก็ได้เสียชีวิตแล้วนะฮะจากเหตุการณ์ใน Avengers EndGame ครับ แล้วก็ไม่น่าจะมีทางที่จะกลับมาในจักรวาล MCU อีกนะฮะ นอกจากจะมีการอ้างถึงเป็นภาพ Flashback หรือมีการพูดอ้างถึงในหนังเรื่องต่างๆ นั่นเองครับ หรือไม่ก็อาจจะเป็นการดึงตัวละครตัวนี้ที่มาจากจักรวาลอื่นนะฮะ ซึ่งก็อาจจะใช้นักแสดงคนเดิมมาเล่นก็ได้นะครับ แต่อาจจะไม่ได้เป็นบทบาทเดิม เพราะว่าต่างจักรวาลเนี่ยก็อาจจะมีบทบาทที่แตกต่างกันออกไปครับ ส่วนสตีฟโรเจอร์นะฮะหรือ Captain America คนแรกของเราเนี่ยก็อาจจะซ่อนตัวอยู่แล้วก็ใช้ชีวิตอยู่ในไทม์ไลน์สักเส้นหนึ่งครับที่อาจจะเป็นไทม์ไลน์หลักหรือเป็นไทม์ไลน์ที่แตกออกมานะครับสตีฟโรเจอร์อาจจะอยู่แบบเงียบๆแล้วก็ไม่ได้มีผลกระทบอะไรต่อ Secret Timeline ที่ He Who Remains ได้กำหนดเอาไว้นั่นเองครับซึ่งก็อาจจะมีทฤษฎีหนึ่งครับที่บอกว่าสตีฟโรเจอร์เนี่ยกำลังซ่อนตัวแล้วก็หลบตัวอยู่บนดวงจันทร์นั่นเองครับส่วนวานด้านะฮะเธอก็ได้เป็น Scarlet Witch อย่างเต็มตัวแล้วฮะเธอกำลังศึกษา Darkhold อยู่ที่สถานที่แห่งหนึ่งนะฮะที่มีธรรมชาติสวยงามมีภูเขาล้อมรอบมากมายครับปลีกวิเวกไปศึกษา Darkhold อยู่นั่นเองนะฮะซึ่งเราก็ได้ทราบดีแล้วจากตอนท้ายของซีรีส์ WandaVision นั่นเองครับส่วนธอร์นะฮะเขากำลังผจญภัยกับแก๊ง Guardians of the Galaxy ในอวกาศครับเพราะว่าจากตอนท้ายของ EndGame เนี่ยธอร์เนี่ยได้เดินทางร่วมไปกับแก๊ง Guardian นั่นเองนะฮะส่วนแซมครับก็เพิ่งจะได้รับตำแหน่งเป็น Captain America คนใหม่ของจักรวาล MCU อย่างเต็มตัวครับแล้วก็อาจจะไปร่วมแจมกับหนังและก็เรื่องราวอื่นๆหรือในซีรีส์อื่นๆอย่างเช่น Armor Wars ก็เป็นได้นะครับรวมถึงอาจจะมีหนังเดี่ยวของแซมครับนั่นก็คือ Captain America ภาคสี่นั่นเองครับส่วน Bucky เนี่ยผมเดาว่าเขาน่าจะไปอยู่ที่วากันดาครับเพื่อสานต่อฉายา White Wolf ของเขานะฮะหรืออาจจะไปทำภารกิจใดภารกิจหนึ่งก็เป็นได้ครับรวมถึง Clint Barton นะฮะหรือ Hawkeye ของเราเนี่ยก็กำลังมีปฏิบัติการอะไรสักอย่างหนึ่งกับ Kate Bishop ครับซึ่งเรากำลังจะได้ชมเรื่องราวของ Hawkeye และก็ Kate Bishop เนี่ยในซีรีส์เรื่อง Hawkeye ตอนปลายปีนี้นั่นเองนะครับนอกจากนี้ฮะก็ยังมีหว่องครับซึ่งเหมือนจะเป็นตัวละครที่เชื่อมเรื่องราวต่างๆมากมายใน MCU เฟสสี่นี้เลยนะครับเพราะว่าเราเห็นเขาเนี่ยปรากฏตัวในหนังของ Shang-Chi รวมถึงหนังของ Spider-Man No Way Home ด้วยครับถึงแม้ว่าหว่องเนี่ยอาจจะยังไม่ได้เป็นสมาชิก Avengers อย่างเต็มตัวนะฮะแต่ก็ดูเหมือนว่าหว่องเนี่ยจะทำงานหนักกว่าใครๆเลยนะฮะในช่วงนี้ครับซึ่งจากเรื่องราวของ Shang-Chi เนี่ยนะฮะหว่องก็ได้เรียก Shang-Chi ว่าผู้ล้างแค้นคนใหม่อีกด้วยนะครับซึ่งในประเด็นนี้เนี่ยเราก็จะต้องมาติดตามดูกันต่อไปครับว่า MCU เนี่ยจะพูดถึงเรื่องราวของผู้ล้างแค้นคนใหม่อย่าง Shang-Chi อย่างไรบ้างในอนาคตนั่นเองครับนอกจากนี้ที่ขาดไม่ได้ก็คือ Doctor Strange ครับที่อาจจะเป็นคนจัดการเรื่องราวของ Multiverse ของ MCU ในเฟสนี้นะครับซึ่งก็ดูเหมือนว่าเขาเนี่ยกำลังวุ่นวายอยู่กับภารกิจที่ Peter Parker เนี่ยกำลังจะมาขอความช่วยเหลืออยู่นั่นเองครับรวมถึงอาจจะมีความปั่นป่วนในเรื่องราวในอนาคตกับวานด้าด้วยก็เป็นได้นะครับซึ่งก็กำลังจะปูทางไปยังหนังเรื่อง Doctor Strange in Multiverse of Madness นั่นเองครับนอกจากนี้นะครับก็คือ Captain Marvel ครับที่มีความเชื่อมโยงกับ Shang-Chi ในตอนท้ายของ End Credit ของเรื่องนี้ด้วยนะครับซึ่งเราจะได้ชมหนังภาคสองของ Carol Danvers ใน The Marvel นั่นเองครับที่มีนักแสดงสมทบที่มาร่วมสร้างเรื่องราวให้กับเราอย่างมากมายครับไม่ว่าจะเป็นพักซอจุนนะฮะที่ได้รับการยืนยันแล้วว่า เขาจะมาร่วมเล่นในหนังเรื่อง The Marvel ครับ รวมถึงโมนิก้าแรมโบนะฮะ คาเมล่าข่านที่จะมีซีรีส์ Miss Marvel เกิดขึ้นนะฮะ แล้วก็มีนักแสดงสมทบมากมาย แล้วก็นิกฟิวรี่อีกด้วยครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเรื่องราวในภารกิจตรงนี้จะมีความเกี่ยวข้องกับใน The Marvel ด้วยนั่นเองนะฮะ ซึ่งผมมองว่าอาจจะมีความเชื่อมโยงไปกับ Ten Ring ที่พวกเขาเนี่ยมีการสอบถามใน End Credit กับ Shang-Chi นั่นเองนะฮะ รวมไปถึง Bruce Banner ฮะที่เขากลับมาปรากฏตัวให้เราได้เห็นอีกครั้งหนึ่งในตอนท้ายของ Shang-Chi ครับ ซึ่ง Bruce Banner เนี่ยมาในร่างของ ดร. Banner ฮะไม่ได้มาในร่างของ Smart Hulk หรือมาในร่างของ Hulk ใดๆเลยนะครับ ซึ่งคำตอบของการแปลงร่างจาก Smart Hulk เป็น ดร. Banner เนี่ยอาจจะทำให้เราได้ทราบถึงที่มาที่ไปในซีรีส์ She-Hulk ก็เป็นได้ครับและอีกเหตุผลหนึ่งที่เหล่า Avengers ไม่ได้มาปรากฏตัวให้เราได้เห็นเนี่ยเพราะว่าเรื่องราวใน Shang-Chi เนี่ยเกิดขึ้นในมิติที่คนบนโลกไม่ได้รู้จักกันนั่นก็คือดินแดนที่ชื่อว่าทาโร่นั่นเองครับ ซึ่งทั้งหมดเนี่ยนะฮะที่อัคระเล่ามาเนี่ยคือความเชื่อมโยงที่หลายๆคนสงสัยนะครับว่าเหล่า Avengers เนี่ยไปอยู่ที่ไหนครับเขาก็มีภารกิจต่างๆมากมายที่จะต้องทำนะฮะแล้วก็อาจจะมารวมตัวกันในหนังอีกสักเรื่องหนึ่งหรือเป็น Avengers ภาคที่ห้าให้กับพวกเราชาว MCU ได้ชมกันนั่นเองครับก็เป็นว่าคลิปนี้นะฮะ Akara Channel ต้องขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดแชร์กดไลค์กด Subscribe และกดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่ให้พลาดการรับชมเรื่องราวดีๆจากช่องของเราครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ